ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับตาเคนเนาะค่ะ ตาเคนนี่เพิ่นฝันเห็นสองผัวเมียอยู่กระท่อมน้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็เอิ้นกินข้าวเนาะค่ะท่านผู้ชม ตาเคนบ่อยากบ่อยากเขาสิเอาปลาแดกให้เนาะค่ะ เอาปลาร้าให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาปลาร้าให้ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เนาะค่ะ ความฝันของตาเคนสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใด ก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาเคนพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะตาเคนค่ะ
อ่า สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ่า
ค่ะมื้อนี้ก็เลยลงมาติดตามเรื่องราวความฝันของตาเคนเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่า
เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้คุณตานี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ
อืม
คุณตาฝันจังใดค่ะ
เดี๋ยวฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าเลาะไปเลาะไปว่านะไปพ้ออันเขาสองผัวเมียเขาอยู่เถียง
ค่ะ
เขากำลังกินข้าวอยู่
อืม
โอ้มามามากินข้าวเพิ่นว่า ก็ขึ้นไปหาเขา กินข้าวเขาเจ้าก็หลายแนวอยู่เขาเจ้าแต่งกิน
ค่ะ
โอ้ยกินโลดเลยว่า บานเพิ่นได้ว่า โอ้อันเจ้าบ่กินนำข่อย ข่อยจะให้ปลาแดกไปกินแล้วว่า
อื
ปลาแดก
ม
แซ่บๆแล้วว่า
ค่ะ
ห้อย ให้ก็เอาอยู่นั่นแหล้วว่า จะจับให้ตัวเดียวปลาแดกนั่น
เอาปลาแดกให้ตัวเดียวโอ้
ปลาขาวเออ แข็งจะทัดเลย แม่ซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าหันตัวใหญ่
เออ
อืมค่ะ
แต่ว่าปลาแดกข่อยแซ่บๆแล้วว่า
ค่ะ
บ้าน มาจับเบิ่งแล้วก็บ่ได้เอาใส่ถุงใส่ไทยให้ได้
หิวให้
หิ้วให้จับให้
จับหางมันแม่นบ่คะ
อืม จับหาง
จับให้บ้านนี้ก็จับเอานำลาวคือกัน
เพิ่นจับทั้งหัวหรือจับ
จับหางปลาแดก
จับหัว
ทั้งหาง จับหัว
จับหัว
เออ
หัว
ฮะ
อืม
เอาปลาแดกไปกินมาแล้วว่า
ค่ะ
นึกว่าสิให้เป็นกระปุก
เฮ้อ ก็สิใส่ถุงให้เฮาก็บ่ใส่
ค่ะ
เออหยิบให้เลย
หยิบให้
เออ
ให้ตัวเดียว
ให้ตัวเดียวนี่ปลาขาวนี่ฮะนั่นล่ะ ให้
แต่ว่า
ปลาแดกไปกิน
ปลาแดกเพิ่นหลายบ่
จักหน่อยจักหลายแต่ว่าเราหยิบมาให้อันตัวเดียว
ก็บ่เห็น
บ่เห็น
เออ
กระปุก
เออ
เห็นแต่ปลาตัวเพิ่นหยิบให้
ไปกินเบิ่งบ่เสียมันว่าแซ่บปลาแดกข่อยเพิ่นว่า
คุณตาได้เอานำเพิ่นบ่
เอาบาดนี้มาเบิ่ง คำเบิ่งโอ้มันแข็งจะถาดโอ้มันสิแซ่บแน่นี่ว่า
อ๋อได้ปลาแดกปลาตัวบักใหญ่
เออ เออส้มก็บ่แม่น <laughs> ปลาแดก
ค่ะเป็นปลาแดก
เออปลาขาว
เป็นปลาร้าเนาะภาษาไทยเพิ่นก็ว่าปลาร้า
เออ หมา
ค่ะ
แต่ว่ามาแก้ ให้ยายฟังอยู่แต่เช้าๆพุ่น ว่าจังได๋เด็กก็มีแปดแท้แล้วว่า
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
เออก็ได้ว่า
ผู้ชายหรือผู้หญิงเพิ่นเอาปลาแดก
ผู้หญิงเมียเพิ่น
อ๋อเป็นเมียของเพิ่นเพิ่นเนาะ
เออ
ผู้เอิ้นกินข้าวเป็นผัวหรือเป็นเมียคะ
บ้านนี้ อันผู้ให้เอาบ่
ผู้เอิ้นกินข้าว
เพิ่นเอิ้นกินข้าว
ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นน่ะ
เอิ้นนำกัน
เออ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ผัวเมียคู่นี้นี่คุณตารู้จักเพิ่นบ่
บ่ฮู้
บ่รู้ บ่คุ้นหน้า
เอออยู่เถียงนา
อืมอยู่เถียงนา
เถียงนาจะแม่นเถียงหม้องใด
เพิ่นเลาๆอายุประมาณจักปีคุณตา
แล้วก็ตัวนี้นะวางกลางคนนี่ล่ะ
50กว่าๆนี่บ่คะ
เออวางอัน40กว่านี่บ่ถึงหาดอก
ค่ะ 40กว่าๆเนาะ
เออ
เป็นสองผัวเมียอยู่เถียงนา
เออ เพิ่นเอออยู่เถียงนา
กับข้าวกับน้ำเพิ่นนี่หลายบ่คุณตา
แล้วก็หลายอันอยู่อันพระเขาเพิ่นน่ะ
แต่ว่าบ่ได้กินนำเพิ่น
เออเพิ่นเอิ้นกินหั่นบ่กินเอ้ากินซาพากันกินซาก็ได้ว่า
อืม
เอ้าบ่กินนำข่อยข่อยสิให้อัน
ปลาแดกเนาะ
ปลาแดกไปกินแล้วว่า
บ้านนี้เพิ่นอาหารเพิ่นแม่นหยังแม่นปลาแดกบ่
มันปลาแดกก็มีปลาแดก
ม่วน
แนวอื่นก็
แจ่ว
เพิ่นกินอยู่นั่นบ่
มีบ่
ฮะ
ม่วนเพิ่นกินนั่นบ่
เออ
มีปลาแดกพร้อม
มีปลาแดกมีแจ่วน่ะปลาแดกเพิ่นน่ะเพิ่น
อืม
เห็นเอาพริกหยังใส่อยู่เป็นแจ่วนะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักหน้าเพิ่นบ่ค่ะ
หือบ่ฮู้
บ่รู้จักคน
บ่
คุณตาไปกับไผคะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว ไปพ้อเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่
เออ เออแล้วไปพ้อเขาเจ้ากินข้าวมามากินข้าวนำข่อยเพิ่นว่า
อืม
เถียงนาเพิ่นก็บ่สูงดอก
ค่ะ
เออ
แต่ว่าคุณตานี่บ่ทันอยากบ่อยากก็สิเอาปลาแดกให้ตัวหนึง
มันอยาก เออ
โอ้
เอาไปกินนำข่อยข่อยก็จะเอาปลาแดกให้เจ้าเพิ่นว่า
แต่ว่าก็ได้จับเอาอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม
เออ
ได้กินบ่บัดนี้
บ่ฮอ
ฮะ
เอามาได้กินบ่
บ่ทันได้กินให้เมียก่อนนะว่ะ
อ๋อ
บ้านนี้ปลาแดกเพิ่นเอาให้นี่ก็บ่ฮอบ่ใส่หยังให้บ้านนี้
หือ หยิบให้จังซี่จังว่า
คุณตาก็หยิบมาคือกัน
หยิบมาคือกันเอามาค้ำเบิ่งว่ามันเป็นจังไดคือจะให้ตัวเดียวว่ะ
ก็หยิบเอาคือกัน ค่ะ
มันก็แข็งจะถาดอยู่มั่ว
ค่ะแต่ว่า
คือสิแซ่บสม
ตัวเดียวแต่เป็นตาแซ่บ
เออ
อืม
คือสิแซ่บสมคำเพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่าปลาแดกเพิ่นแซ่บ
เออ
อืม
จะไปปิ้งบ่เฮ็ดจังได๋ว่าคิดว่านะ
ค่ะ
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 ในใจนั้นในความฝันคิดอยากบ่คะคุณตา
เอาก็เพิ่นให้ก็จะเอาตัวเนาะ
ค่ะ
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 เออ
แนวเพิ่นให้เนาะ
ถือมาเลยฮอดเฮือน
เออ เออบ่ทันได้กินมันให้เมียก่อน
แต่ว่าใน
แต่ว่าหันเอามาฮอดเฮือนอยู่
เออ
โอ้ย
ผ้าขาว
ถือปลาแดกถือย่อนคือเพิ่นนี่บ่บ่ได้กำนี่หยังเอาบ่
ค่ะ ถือย้อนมาเลยหยิบ
ก็ถือมากันนะบ่มีหยังใส่เนาะแนวเพิ่นเอาใส่จังซี่
จับหัวมาคือเพิ่นเลย
<laughs> เออ
จับหัวหย่อนหางมา
ค่ะ
เออเพิ่นยื่นมาให้ก็จับเอาจังซี่ล่ะ
คือเพิ่นเลย ค่ะก็ถือกลับมาเรือน
ค่ะ
เออปลาตัวเดียวเนาะ <laughs> ฮะ
ไกลบ้านบ่ ตอนถือหยิบมาไกลบ่
ก็สิย้อนมาเลยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ก็
ไกลเฮือนเจ้าของบ่
มันก็ไกลอยู่ไกลเติบอยู่ เอ้าอยู่ไสจังว่า
แต่ว่า
อยู่ทางพี่ละ
แต่ว่าหันอยู่เถียงหน้าเนาะ
เออเออ
ค่ะ
มันเป็นเถียงนาเป็น งานนาเป็นมีน้ำมีในหน้านั่น
อืมเป็นหน้ามีหน้า
ปรากฏว่าเป็นหนาฝนสิบ่
เออเป็นหน้าฝน
อุดมสมบูรณ์ดีแม่นบ่คะ
เออเออ
ค่ะบัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณตาเนาะถ้าให้คุณตาตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณตาสิตีตัวใดคะ
เออ เดียวกับ81แล้วล่ะ ปลาตัวเดียว
อืม
81
เนาะ
ค่ะ
ปลาเนาะค่ะเนาะก็น้ำแปด
เออ จับมันก็เจ็ดเด้
ค่ะ
ค่ะ
เออคือคันบ่เอาเจ็ดก็เอาหาที่ใส่
มือก็หา
7
มือเออมือ
เนาะค่ะเนาะ
781 581จั่งซี้
เออมือข้างเดียวนี่จับให้
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว คือ781บ่
ค่ะ781 581นี่แหละประมาณนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ
เออเออเท่านี้ล่ะ เออ
เพราะว่ามือเฮาก็จับเนาะค่ะเนาะ
เออ
จับเอา
มันเลขสามตัวมันก็สิ781นี่ล่ะ
ค่ะ
581
ค่ะ
ค่ะ
มือหา
781 หาค่ะ
ก็สื่อตัด
มือข้างเดียว
กัด
หมุนเอาเนาะ
หมุนเนาะค่ะเนาะ
เออ
สื่อหมุนสื่อตัดเอา
ก็หมุน
เออ บาดนี้กัน เอาน้ำเพิ่นก็เอามือข้างเดียวกัน
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นยื่นมาให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มือจับเอาข้างเดียวกัน
ค่ะ
เท่านี้ล่ะ
บ้านเลขที่คุณตาบ้านเลขที่เท่าใดคะ
124
124เนาะค่ะเนาะ
เออ
อายุคุณตาเด้ค่ะ
ว่า66นี่
ย่างแล้วบ่หรือเต็ม ย่าง 67แล้วบ่
เต็มบ่ค่ะ 60 เต็ม
เออ 01 เนาะ
01 66เต็มเนาะค่ะ
เออ
66 เต็ม
เนาะ
เออ
ค่ะ
ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันก็มีเท่านี้แหละฝันนี่
ฝันสั้นๆ
ค่ะ
เออ
ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ให้เมียด้วย
ค่ะ
บัดนี้ตัวเลขที่คุณตามักมักตัวใดแรง
81 82นี่ล่ะ
81 82
เออ
ค่ะความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็ฝันเท่านี้ติ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาเคนหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
อ่า
ค่ะ
ะ
อ้าวอ้าวสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณตาขอบคุณค่ะ
อ้าว อ้าว
ค่ะ
นี่เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันว่ามีคนเอิ้นเพิ่นกินข้าวเนาะค่ะ สองผัวเมียอยู่เถียงนาเนาะค่ะเอิ้นเพิ่นกินข้าวเนาะค่ะตาเคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันอยากเนาะค่ะ บ่ทันอยากเพิ่นก็ว่าสิเอาปลาแดกให้เนาะค่ะเพิ่นก็หยิบเครื่องหัวขึ้นมาเนาะค่ะเป็นปลาแดกตัวบักใหญ่เนาะค่ะตาเคนก็ จับเอาปลาแดก ในมือของสองผัวเมียเพิ่นเอาให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของเพิ่นก็781 581อายุคุณตาก็66ปี81 82ค่ะบ้านเลขที่เพิ่นกะ124ค่ะ1กุมภาพันธ์2567ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ